สวัสดีตอนเช้าค่ะ ช่วงนี้นะคะ ทางสาธารณสุขเนี่ย เขาได้บอกว่า ใกล้ที่จะสงกรานต์แล้วเนี่ยนะคะขอให้ กลุ่ม 608 นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้บูสต์ ให้รีบบูสต์เข็ม 3 ซะ นะคะ เพราะว่าสงกรานต์เนี่ยเราต้องเจอลูกเจอหลาน นะคะ โอกาสที่ เสี่ยง ติดเชื้อแล้วก็จะเป็นหนักเนี่ยมันจะมีเยอะนะคะ แล้วทีนี้เมื่อวานนี้เขาออกมาเตือนนะคะว่า ตอนนี้ ส่วนมากลูกหลานของเราเนี่ยนะคะ เวลาไม่สบาย เราจะตรวจ ATK ก่อนเลย กลัวว่าจะเป็นโควิด นะคะกลัวว่าจะเป็นโควิด เสร็จแล้ว พอATK ขึ้นขีดหนึ่งโอ้สบายใจ แต่ว่าลูก หลานเรายังไม่สบายอยู่ นะคะ สุดท้ายมา ที่ข่าวออกคือเสียชีวิต เพราะอะไร ไข้เลือดออก เห็นไหมคะเพราะฉะนั้น เวลา เราตรวจ ATK ไม่เจอ เราก็ต้องตรวจไข้เลือดออกด้วยนะคะ ตรวจไข้เลือดออกด้วยเพื่อไม่ให้ผิดพลาดในการ ตรวจนะคะแล้วสมมุติว่าถ้าเป็นไข้เลือดออก ก็ไม่ให้กินยาแก้ไข้เลย นะคะในข่าวบอกมีอยู่ นะคะคนที่เป็นไข้ มีเด็กเป็นไข้เนี่ยนะคะแล้วกินยาแอสไพรินเข้าไป นะคะสุดท้ายก็เสียชีวิต นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้การป่วย นะคะต่างๆนะคะต้องจะทานอะไรยาอะไรเนี่ยต้องทานแบบระมัดระวัง นะคะต้องไม่ เอะอะไรก็ เป็นไข้ก็ทานยาแก้ไข้ ไม่ใช่นะคะ ต้อง คิดก่อนนะคะไปพบคุณหมอก่อนไหมเพราะตอนนี้โรคมันเยอะมากนะคะเราก็ต้องคอยระมัดระวังด้วย ทีนี้ เมื่อวานนี้นะคะมี เครื่องบินจัมโบ้737ของ จีนนะคะ ขึ้นจากมณฑลยูนนาน คุนหมิงอ่ะนะคะบินมานะ จะไป เมืองหนึ่ง นะเสร็จแล้วก็ ไปตก การตกเนี่ยมันเป็นการตกแบบผิดปกติ นะคะปกติแล้วเนี่ยเวลามันตกมันก็ยังจะล่อนตกแต่อันนี้ตกแบบหัวทิ่มพื้น หัวทิ่มลงมาแบบไม่มี แบบ ไม่มีลักษณะของการตกที่ควรจะเป็น นะคะตอนนี้ ประธานาธิบดีจีนกำลังสั่งตรวจสอบด่วน นะคะ ว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะคะก็เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ใจคอไม่ดีอะเดี๋ยวนี้มีอะไรหน่อยอะไรนิดเราก็กังวลละนะคะ เราก็กังวลว่ามันจะอะไรกันเนี่ยอะไรอย่างนี้นะกลัวว่ามันจะเป็นอย่างอื่นไปนะคะแต่ขอให้เป็นอุบัติเหตุ มันก็ยังจะดูไม่น่ากลัวมากเท่าอย่างอื่นนะคะอันนี้ มีหลวงปู่เย็นนะคะมีอยู่หลวงปู่เย็นรูปหนึ่งท่านได้มรณภาพไปประมาณสักเดือนหนึ่งเลยมั้งอย่างนี้นะคะ ยังอยู่ในโรงเสร็จแล้วปรากฏว่าที่วัดเขาก็ไปเปิดใต้เตียงของหลวงปู่เย็นอะนะคะมีเงินอยู่ในนั้นประมาณร่วม10 ล้านนะคะร่วม10 ล้านแต่เหมือนกับว่ามีคนไปโจรกรรมนะคะออกไปประมาณ30 ล้านอันเนี้ยนะคะก็เลยกำลังจะมองว่าอะไรยังไงเงินของหลวงปู่เย็นหายไปเพราะว่าหลวงปู่เย็นท่านเป็นพระที่ดูหมอนะคะดูหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะไม่เกี่ยวกับเงินที่วัดนะคะน่าจะเป็นเงินส่วนตัวของหลวงปู่เย็นเองนะคะเพราะว่าเงินที่วัดเนี่ยอะไรๆทุกอย่างก็อยู่ครบหมดนะคะก็เลยว่าอันนี้เป็นเงินส่วนตัวของหลวงปู่เย็นนั่นแหละแต่ว่ามีคนไปโจรกรรมด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็กำลังตามอยู่นะคะเนี่ยพวกนี้พวกไม่รู้จักบาปจากกรรมเนาะแล้วทีนี้พอมันเล่ามาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บมันจะเล่าเรื่องเน่าๆให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งนะคะก็คือมีเด็กอายุ12 ขวบเด็กผู้หญิงนะคุณแม่ก็พาไปแจ้งความนะคะเพราะว่าลูกสาวเนี่ยท้องนะคะมีน้องเสร็จแล้วปรากฏว่าแม่เขาก็สงสัยว่าจะเป็นลุงข้างบ้านนะจะเป็นลุงข้างบ้านแล้วแม่ก็ไปแจ้งความไว้นะคะตอนนี้ลุงข้างบ้านนี่เขาก็ปฏิเสธนะคะตอนหลังตำรวจก็เอาทุกคนเลยนะไปตรวจ DNA นะคะตรวจ DNA เสร็จแล้วแม่ของเด็กก็ตกใจสุดขีดเลยว่าเด็กในท้องเนี่ยนะ เป็นพ่อบังเกิดเกล้าของลูกสาวเองนะคะ ซึ่งไม่ใช่ลูกข้างบ้านไม่ใช่ลุงข้างบ้านนะคะ เนี่ย เสร็จแล้วลุงข้างบ้านก็โล่งใจ ถูกสังคมในหมู่บ้านนั้นน่ะ มองด้วยสายตาที่ดูถูกเหยียดหยามนะคะ แต่คนที่ไม่โล่งใจคนที่หนักอกหนักใจก็คือแม่ของเด็กนะคะ แล้วตอนหลังเนี่ย พ่อของเด็กก็โดนขังนะคะ แม่ของเด็กก็ต้องหาเงินไปประกันตัวนะ
ขณะนี้เวลา 6 โมงเช้า
อย่างเงี้ย มันเป็นคดีที่ตกลงกันไม่ได้แน่นอน ต่อให้แม่เด็กไม่เอาเรื่องนะ มันก็เป็นอาญาแผ่นดิน เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สังคมมันเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะ เดี๋ยวลูกฆ่าแม่นะ เดี๋ยวพ่อขืนใจลูกนะ เดี๋ยวลูกข่มขืนแม่นะ สารพัดข่าวยุคนี้อะไรที่เราไม่เคยเจอ ไม่เคยได้ยิน เราก็จะได้ยินนะคะ ความที่มันเป็นเพราะว่าสังคมมันอยู่กันแบบ การก่อร่างสร้างตัวการอะไรต่างๆ มันเลยว่าสังคมจิตใจของคนนี่นะ จิตใจของคนมันเสื่อมโทรมลงจริงๆนะ มันเสื่อมโทรมลงมาก อย่างเช่น เมื่อวานเนี้ย พ่อขี่มอเตอร์ไซค์แข่งหรือไง บิ๊กไบค์หรืออะไรนี่แหละ เอาลูก11 เดือนน่ะนะคะ ไปใส่เป้ไว้ข้างหลังนะ แล้วพาลูกขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ไปในสนามแข่งเพราะว่ารักในกีฬานี้ ก็อยากจะให้ลูกรักด้วยนะ คนเขาก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง เนี่ย แบบแล้วก็เวลามาพ่อเขามาให้สัมภาษณ์นะ เขาไม่รู้สึกว่าเขาผิดหรืออะไรเลย ท่าทางเขาจะภาคภูมิใจอะนะคะ นะ ภาคภูมิใจในสิ่งที่คนเขาประณามอะนะคะ เอาออกมาออกข่าวเช้าโชว์แบบเนี้ยนะคะ แล้วเขาก็ชมนะว่าพ่อฉลาดดีนะคะ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราก็มามองว่า ถ้าสมมุติว่านะ การบริหารทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านในเมืองในประเทศนะ ถ้าเราคละเคล้ากันไปในการบริหารประเทศเนี่ย ทุกๆเจนนะ Gen Y Gen Y Baby Boom อะไรต่างๆ ผสมกันไปนะ ผสมกันไปทุกๆรุ่น มันจะอยู่ด้วยกันได้นะ ถ้าการบริหารต่างๆ ทุกรุ่นคละเคล้ากันไปจะอยู่ด้วยกันได้นะแต่ถ้าเอารุ่นใดรุ่นหนึ่งมาบริหารประเทศ มันจะเหนื่อยนะ สมมติว่าเอาวัยเด็กๆขึ้นมานะคะเอาเป็นคนรุ่นใหม่เลยล้วนๆนะคะมาบริหารประเทศเลย ก็เหนื่อย เหนื่อยนะ คนรุ่นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นี่จะดูแล้วเหนื่อยใจเลยนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเอาผู้ใหญ่เลย ไม่ต้องมีคนรุ่นใหม่เลย มันก็เหมือนกับจะเป็นไดโนเสาร์นะคะมันต้องเอาผสมคละเคล้ากัน พลังงานของคนรุ่นใหม่นะแล้วก็สมองที่มีประสบการณ์ของคนรุ่นเก่านะคะเอามาช่วยกันคิด ช่วยกันบริหารประเทศ เป็นผู้นำตอนนี้ก็จะเลือกผู้ว่าด้วยใช่ไหมใกล้ที่จะเลือกผู้ว่านะคะแล้วก็โอกาสที่จะใกล้ที่จะเลือกตั้งด้วย ถ้าตามหลักกำหนดก็คือปีหน้าเดือนมีนาถ้าไม่ยุบสภาก่อนเวลาอันสมควรนะคะก็จะต้องเลือกผู้ว่าราชการกรุงเทพกับผู้ว่าเมืองพัทยานะคะเนี่ยเราก็ต้องพิจารณากันให้ดีนะคะว่านโยบายของใครอะไรนะคะจะเป็นอย่างไรว่าอะไรที่จะน่าเชื่อถือได้นะคะแล้วเดี๋ยวนี้จะมีแต่คนที่อยากจะดังอะเยอะเยอะมากนะคะจนเรื่องคดีน้องแตงโมเนี่ยมันเป็นคดีมหากาพย์หรือเปล่าที่มีแต่คนอยากดังอะนะเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะหลักฐานก็เต็มไปหมดเลยนะเราก็รอดูไปนะคะว่าอะไรมันจะเป็นอย่างไร แล้วก็โยคีปอนะกับโยคีโรเบิร์ตนะคะตอนนี้ก็ไม่ได้แค่เรื่องน้องแตงโม ไปเรื่องวัด ไปเรื่องพระนะแล้วก็ไปเรื่องตำรวจชายแดนเนี่ยมันกลายเป็นขยายกิ่งก้านสาขาของเรื่องไปถึงไหน ไปถึงสถานปฏิบัติธรรมเห็นไหมคะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเอาเป็นว่า เดี๋ยวทุกอย่างมันก็คงจะสงบลงนะคะ เพราะว่าความรู้สึกของคนเนี่ยยังไม่หยุดนิ่งนะ ยังไม่หยุด เพราะว่าเขายังคลางแคลงใจกันอยู่นะ แล้วเสร็จแล้วก็พออันนู้นอันนี้เข้ามาแทรกนะ เขาก็เกิดนักข่าว นักสืบโซเชียลขึ้นมา ช่วยกันนะ ช่วยกันสอดส่อง นี่ <laughs> มันเนี่ยก็ แต่มันเนี่ยก็ไม่ลงลึกเพราะอะไร เพราะว่าปล่อยให้สถานการณ์มันจบก่อนนะคะ เห็นตำรวจบอกว่าจะปิดคดีก่อนสิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนมีนาเนี่ยนะคะ ก็ลองดู <coughs> มันเนี่ยขอให้สถานการณ์โลกอย่าบานปลายนะคะ ได้ยินว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะบินไปโปแลนด์นะคะ จะบินไปโปแลนด์นะ มันเนี่ยภาวนาว่าขอให้ไปสงบศึกมากกว่าไปกระตุ้นศึกนะคะ ขอให้เป็นไปว่าไปสงบศึกดีกว่านะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสงบศึกโดยเร็วนะคะ เพราะตอนนี้ไม่ใช่แค่รัสเซียกับยูเครนเดือดร้อน ประชากรทั้งโลกเดือดร้อนนะคะ บางประเทศก็อยากจะให้เกิดสงคราม เพราะว่าจะได้ช่วยทำให้ประเทศตัวเองอะนะ ไม่ได้เดือดร้อนแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ถ้าคิดได้อย่างนี้ก็ช่วยไม่ได้จริงๆ นะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะคะ ร่วมกันสวดมนต์เป่าเชี่ยน ให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ เมื่อวานนี้นะ ส่งคลิปไปตั้งนาน กว่าจะโหลดเสร็จ ท่านเชื่อไหม นานมากเลย ตายละ 8 โมงกว่าเพิ่งจะได้ส่ง เพราะว่ามันโหลดนานไง มันช้านะคะ ก็เลยต้องขออภัยจริงๆ นะคะ อัดตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ แต่โหลดออกมาช้านะคะ เราจะสวดมนต์ร่วมกันด้วยสติและสมาธิ Namo Setriya Tivikānaṃ Sāva Tathāgatānaṃ Om Pūvei Pavana Vāle Vācale Vācate Culu culu Talā talā Sāva Tathāgata Dhātu Dhāle Patemā Pavāti Lāya Vāle Mutule Samala Tathāgata Tāma Cakāla Pūla Vātana Vācili Pūti Manta Alaṅkāra Alaṅkārati Sāva Tathāgata atisesiti. Buddhāya buddhāya buddhi buddhi buddhiyā buddhiyā sambuddhāni sambodhāya carā carā carantu sāva avaraṇāni sāva appavekāti phulu phulu sāva sūka vekāti sāva tathāgata kālitāya vācīlīni sampala sampala sāva tathāgata hūheya tārāni mūteri putti suputti sāva tathāgata atisetita dhātu kāme svāhā samāya atisetite svāhā sāva tathāgata kālitāya dhātu mūteri svāhā supula tisita stupid tathāgata atisetite hulū hulū hong hong svāhā om sāva tathāgata usūnisa dhātu mūte āni sāva tathāgata satātu vepūjita atisetite hong hong svāhā นะคะ ขอให้ทุกท่านนะดูแลสุขภาพนะคะ โควิดเราก็ไม่ค่อยสบายใจ ยิ่งจะใกล้สงกรานต์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุข โอเคค่ะ